สาธุค่ะ พบกันอีกนะคะ เอ่อ ที่จริงลืมบอกค่ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม พฤษภานะคะ พศหกห้าค่ะ เป็นวันศุกร์ค่ะ ก็วันนี้ก็มีนี่แหละค่ะ เรียกคำเรียกร้อง แล้วก็สื่อสารมาแทบจะทั่วประเทศแล้วนะคะ ทั่วละค่ะ แถม แถมถึงประเทศนอกด้วยล่ะค่ะ ต่างประเทศนะคะ ก็อยากให้แม่แจ้อธิบายให้ฟังเพื่อความเข้าใจอีก อีกภาษาหนึ่งที่ว่า ภาษาของพวกเราพูดกันเข้าใจได้หลาย ได้หลายชั้นระดับนะคะ ชาวบ้านชาวบ้านเราฟังได้นะคะ เพราะ เพราะว่าแม่แจ้เขาพูดภาษาบาลีไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ก็เลยว่าเอาภาษาเข้าใจกันนี่แหละค่ะ ที่ว่าเรื่องของ อ่า พระพระดัง พระดัง พระเทศ พระนักเทศ แล้วก็ถึงมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นที่ยอมรับของทั่วโลกทั่วประเทศนะ เอ่อ แล้วก็สุดท้ายทำไมต้องมาจบลงด้วยแบบนี้นะคะ เรื่องของสีกานะคะ ก็ปรารภมาแบบนี้ มันมีที่ไปที่มาค่ะ มันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังค่ะ มันมีต้นเหตุค่ะ มันมีสาเหตุค่ะ เลย เลยบอกเออดีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าแม่แจ้ก็จะขอฝากไว้ใน ใน ในจิตในใจลูกหลานชาวพุทธที่จะสืบพระศาสนาต่อไปที่ท่านใฝ่ในธรรม ท่านจะได้เข้าใจหลักของ เอ่อ การเข้ามาสู่พุทธศาสนา แล้วทำไมต้องมาจบด้วยเรื่องนี้ซะ ซะส่วนใหญ่ แล้วก็เกิดกับพระ พระเถระผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นไปได้ยังไงคะ เพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ รักษาพรหมจรรย์นะคะ ที่ว่าแม่แจ้บอกจะมันมีต้นเหตุมันมีสาเหตุมันเป็นที่ไปที่ที่มามันเป็นเช่นนี้ค่ะ เอ่อ ตามหลักของพุทธศาสนา ผู้ที่บวชเข้ามาหมายถึงลูกพระพุทธเจ้าค่ะ หมายถึงพระพุทธองค์ตรัสไว้แล้วนี่คะว่า อ่า อริ อ่า พุทธบริษัทสี่นะคะ ในเมื่อตัดเส้นนี้ อ่า ก็เท่ากับว่าผู้ที่กล้าบวชเข้ามาก็เท่ากับสละทางโลก สละทางบิดามารดาที่ให้กำเนิดธรรมชาติ มาเป็นลูกพระพุทธเจ้า โดยที่แค่ แค่กล่าวคำอุปสมบทนี้ล่ะค่ะ ในเมื่อท่านมาเป็นลูกพระพุทธเจ้า ก็เท่ากับว่าท่านมีบุญหนักศักย์ใหญ่นะคะ เป็นผู้มีบุญหนักศักย์ใหญ่ ทีนี้ แต่ว่าหมายถึงว่า ตอนบวชนะคะเป็นบุญแล้วค่ะแต่ถ้าถ้าไม่ประพฤติตาม ก็เป็นโทษอีกค่ะทั้งๆที่เป็นลูกท่านนะคะเพราะฉะนั้น ไม่มีไม่ กรรมไม่มียกเว้นนะคะ ไม่มียกเว้นแม้แต่ลูกพระพุทธเจ้าค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้น มันก็เลยเป็นเหตุว่าที่ว่ามันมีเหตุที่ไปที่มานะคะ ก็จะเรียนให้ท่านทราบให้ลูกฝากลูกหลานไว้ให้ลูกหลานอนาคตเพื่อบวชเข้ามาจะได้ไม่เสียท่า มารตัวนี้นะคะเออถ้าบวชเข้ามานะคะ เราบวชเข้ามา เราก็ต้อง ทำตามข้อวัดข้อเว้นข้อวินัยข้อบัญญัติทุกข้อเลยนะคะเรื่องของเรื่องนะ ต้องทำตามทุกข้อถ้าทำตามทุกข้อ เท่ากับจิตเราสร้างบารมีบุญนะคะเพราะสร้างบารมีบุญ แล้วบุญก็จะคุ้มครองก็ยิ่งปฏิบัติต่อไปดำเนินทำพระวิปัสสนาต่อไป ไม่งั้นพระอุปัชฌาย์จะไม่ให้ กรรมฐาน ห้ามาหรอกค่ะกรรมฐานห้าคือคือเกสาโลมานะคะทันตตะโจนั่นแหละค่ะเพราะนั้นนั่นแหละท่านก็ให้งานมาแล้วแต่บวชแล้วต้องมาทำงานที่ท่านเรียกว่างานของจิตและทีนี้งานของของใจ ตอนที่ท่านอยู่ทางโลกท่านก็เป็นงาน ทางโลกก็เป็นงานทั่วไปงานธรรมชาติงานหาทรัพย์งานหา ปัจจัยต่างๆที่เอามาอำนวยความสะดวกให้กับตัวเองอันนั้นงานทางโลก ทีนี้พอมาเข้าสู่ทางธรรมถึงแม้ท่านจะบวชตั้งใจบวชหรือเข้ามาเป็นรูปพระพุทธเจ้าแค่ บวชแทนคุณบิดามารดาบวชให้บิดามารดาบวชเอาบุญให้แก่บิดามารดาผู้ให้กำเนิดบวชแทนพ่อคุณอย่างนี้ค่ะ เอ่อ ยังไงเสีย เมื่อต้องตั้งใจแบบนี้ เอ่อ ยิ่งต้องทำตามทุกทุกข้อทุกบททุกบาททุกคำสอนที่ทรงบัญญัติเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะเราบวชน้อยเราอาจจะบวชเราตั้งใจอาจจะบวชให้ท่านหนึ่งพรรษาอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยต้องเร่งสาธุขอเอาพ่อแม่ครูอาจารย์มาฝากไว้กับลูกหลานเป็นเป็นตัวแบบอย่างดำเนินตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เป็นความจริงนะคะอันนี้ก็ประวัติท่านท่านก็บวชให้แม่ท่านเหมือนกันค่ะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เมื่อท่านบวชท่านก็กะว่าบวชแค่พรรษาเดียวท่านก็เลยต้องเร่งทำทุกกรณีที่ข้อวัดข้อเว้นข้อวัดข้อบัญญัติข้อที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ นักบวชพึงกระทำตามนะคะ เมื่อท่านศึกษาทุกระเบียดนิ้วทุกกรณีทุกบาททุกบทไม่ให้ดะไม่ให้หลุดให้ไม่ให้เสียเวลาแม้แต่หนึ่งนาทีอย่างนี้ค่ะ ไม่ให้เสียเวลานะคะเรื่องของเรื่องค่ะว่างไม่ได้เลยค่ะทั้งศึกษาไปด้วยนะคะ อ่าศึกษาก็ศึกษาตามอ่าเกี่ยวกับนี่แหละค่ะพระพระบาลีนี่แหละแล้วก็ รู้สึกจะเป็นพระจะหลีกไม่ได้คือนวโกวาทเนี่ยนะคะต้องศึกษานะคะเกี่ยวกับการประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจอยู่แบบไหนนะคะนวโกวาทเนี่ยค่ะเอาเป็นว่า บวชจริงๆก็บวชเรียนบวชศึกษาบวชเว้นบวช บวช ข้อ บัญญัติที่ทรงตัดไว้นี่ทำตามหมดนะคะ ถ้าทำตามหมดมันก็จะได้เต็มๆจริงๆค่ะแล้วก็เอ่อ ทีนี้ มันเป็นเรื่องมันเรื่องเรื่องมันมีอยู่ว่าณปัจจุบันนี้สมัยนี้ ไม่ทราบเป็นไปได้อย่างดังไร แม่แจ้ร้อยเอ็ดก็เพิ่งจะมาเคยเพิ่งจะเคยเห็นนะคะเอ่อเกิดมาก็ยังไม่เคยพบแบบนี้แต่เพิ่งมาพบจะเป็นพศเท่าไหร่แม่แจ้ ไม่ไม่รู้หรอกค่ะขอลูกหลานไปค้นเอาเอง ว่าทุกวันนี้ พระคุณเจ้าบวชมาต้องเรียนนะคะ เรียนเรียนเรียนมีโรงเรียนเรียนเลยค่ะเรียนเพื่อให้นี่แหละค่ะปทเก้าปทสิบนี่แหละค่ะหรือนักธรรมตรีนักธรรมอะไรนี่แหละค่ะเอ่อ ต้องเรียนค่ะ เพราะอนาคต เพื่อจะได้มาเป็น อะไรผู้รักษาปกครองสงฆ์ที่ว่ามีคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะ เอ่อภาคเจ้าอย่างเงี้ยค่ะเจ้าเจ้าคณะจังหวัดอย่างเงี้ย หรืออย่างเงี้ยค่ะต้องต้องเรียนค่ะถ้าไม่เรียนก็ก็จะมารับหน้าที่ตรงนี้ไม่ได้เพราะฉะนั้นพอพอบวชแล้วมาเรียนเนี่ย อันนี้พูดถึงพระกาโตะ เป็นเหตุนะคะอ่าเพราะท่านลืมเรียนนะคะท่านบวชมาท่านก็เอ้ยท่านลืมปฏิบัตินะคะคิดว่านะคะเพราะท่านออกเทศเพราะเพราะบวชพศ ห้าหกหกหนึ่งหรือไงนะคะหรือหกสองเนี่ยค่ะประมาณหกสองเนี่ยค่ะ ก็ท่านก็เป็นพระเทศชนิดที่ว่า รู้กันรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองรู้จักกันไปที่ไม่รู้จักแทบจะไม่มีนะคะ แต่การออกเทศของท่าน ก็เป็นเทศ ก็เป็นที่พอใจของยุคนี้สมัยนี้คนยุคนี้ก็ก็ชอบดีค่ะว่าเพราะสนุกดีเพลิดเพลินดี แต่ว่า มันไม่ใช่เรื่องเขา ไม่ใช่เรื่องของที่จะเข้าใจที่จะให้ไปเป็นอ่า เรียกว่าสนุกดีแต่ไม่เข้าใจละเอียดให้จิตเป็นผู้ เข้าใจถึงธรรมนะคะ จะพูดยังไงดีล่ะคะเออท่านก็เทศน่ารักดีมันก็เป็นมันก็เป็นแบบ เหมือนปัจจุบันนะคะเหมือนท่านท่านมองโลกปัจจุบันนะคะอย่างเช่นที่ว่าท่านเห็น สาอะไรอ่ะพวกพวกสาวๆพวก เอ่อนี่แหละค่ะสตรีไปฟังเทศฟังธรรมนี่แหละค่ะ ท่านก็บอกท่านก็เทศเอามาเทศได้นะคะ ว่าใส่เสื้อคอกลมมาอย่างนี้ค่ะคอกลม ท่านก็ว่ามันก็แววแวววิบเหมือนกันนะคอกลมมันลึกนะนะคะนะคะ ใจหวิวใจหวาวใจแวบอะไรทำนองนี้ค่ะและทีนี้ถ้าเผื่อท่านขึ้นธรรมาสน์เพราะธรรมาสน์มันสูงนะคะแล้วพวกพวกเธอเธอทั้งหลายก็นั่งอยู่ข้างล่างท่านก็บอกอ้าวตัวนี้ไม่รู้ตัวอะไรตัวอะไรไม่รู้พญาอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมดอยู่บนหน้าหน้าส่วนหน้าของเขาเนี่ยค่ะนี่ก็ก็ก็ดูไปสนุกสนานกันไปนี่ค่ะเอาพอเป็นสังเขปนะคะ เทศไปเทศมาท่านก็เทศจน ได้ระดับอ่าช่วยสร้างพระสร้างค่ะช่วยสร้าง มีพระคุณเจ้า ที่เป็นพระ สายทางของท่านนะคะพระครูบาหรือว่าพระคุณเจ้านะคะก็ชมเชยว่าท่านอะ ออกเทศท่านมีส่วน ช่วย หาได้ทรัพย์หาได้ทรัพย์มาสร้างวัดสร้างวาเป็นเป็นร้อยร้อยล้านอย่างนี้ค่ะ นี่ก็เป็นคลิปออกมานะคะแม่แจ้ก็พูดไปตามนั้น ก็เท่ากับว่าท่านก็เลยไม่ได้เรียนนะคะท่านมัวแต่ไปเทศนะคะ พอไม่ได้เรียนท่านก็เลยทีนี้ เออ มันมีเรื่องของอดีตนะคะท่านทั้งหลาย ผู้หญิงส่วนมากนะคะ เออจะเข้าวัดมากกว่าบุรุษ จะฟังเทศฟังธรรมก็จะมากกว่าบุรุษ แล้วก็ถ้าแล้วทีนี้มันเรื่องมันมีอยู่ว่า ถ้าเจ้ากรรมนายเวรนะคะมันรังควาน มันก็จะดลบันดาลให้อดีตชาติคือภรรยานะคะในอดีตชาติมาเจอเข้านะคะ แต่ถ้าเจออดีตชาติเอาไม่อยู่นะคะแพ้มันเลยค่ะ ถ้าเป็นอดีตชาติไปเคยเป็นภรรยามาก่อน จะแพ้มันค่ะ จะไม่รู้จะจะไม่รู้เท่าทัน จะมีไม่มีสติแก่กล้าพอที่จะหาทางหลีกเลี่ยงนะคะก็เพราะอะไรเพราะมัวแต่ไปเทศนะคะหาทรัพย์สร้างวัดนะคะเลยไม่ได้ศึกษาเลยไม่ได้ทำข้อเว้นข้อวัดตามพระพุทธองค์ทรงบัญญัติในฐานะบวชเพื่อเพื่อเว้นเพื่อเพื่อมาปฏิบัติ ละโลละโลภละโกรธละรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นะคะอันนี้ถ้าถ้าถ้าไปเสียท่าให้สตรี ก็หมดเลยค่ะเอ่อทั้งรูปทั้งเสียง รูปก็หมายถึงความงามนะคะเสียงก็หมายถึงเสียงสตรี พ่อแม่อาจารย์ท่านบอกว่าไม่มีเสียงอะไรที่จะเป็นอุปสรรคต่อพรหมจรรย์ของบุรุษ เท่ากับเสียงสตรีนะคะเห็นไหมคะทั้งรูปทั้งเสียงทั้งกลิ่นนะทั้งเข้าใกล้ทั้งกลิ่นทั้งทั้งรสทั้งประสาทสัมผัสนะคะ ทั้งอารมณ์ของใจเพราะมันเป็นอารมณ์ ปัจปัจนี้เขาเรียกอะไรนะคะภาษาโลกโลก อารมณ์พอใจอารมณ์รักอารมณ์ใคร่นะคะมันเกิดเกิดเกิดด้วยธรรมชาติค่ะเพราะฉะนั้นที่ว่ามันมีเบื้องหน้าเบื้องหลังว่าพระกาโตะพระเทศดังเสียดายทำไมต้องมาจบลงด้วยแบบนี้ มันจบลงด้วยกฎธรรมชาติที่แพ้ธรรมชาติค่ะเพราะว่า ไปเจอ มีสองอย่างนะคะถ้าไม่ใช่อดีตแม่บ้านตั้งอดีตชาติก็ เป็นอย่างนี้ค่ะ มารมันจัดให้ค่ะเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องการให้ผู้ที่มีปัญญา เฉลียวฉลาด อยู่ในพระศาสนาได้นาน ให้ได้เฉพาะแค่ นี่แหละค่ะให้เขาหลงเสียงหลง ความสามารถเท่านั้นแต่ถ้าเผื่อท่านศึกษาธรรมรู้แจ้งเห็นจริงพระสัทธรรมคำสอน ท่านจะมาช่วยมนุษย์โลกได้เยอะมากอย่างนี้ค่ะมารมันไม่ยอมค่ะมันก็เลยไปหาสตรีนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะ พระพุทธองค์ถึง หนักพระทัยที่จะบวชให้พระพระนานางนะคะที่ว่าพระนางประชาบดีนะคะ พระพระนันพระมารดาที่ดูแลท่านมานะคะท่านถึงเทาะ หวั่นหวั่นไหวไม่เต็มใจจะบวชนะคะก็เพราะว่าไม่อยากให้สตรีมาอยู่ในพระศาสนา ให้ให้ให้เป็นอุปสรรคต่อพรหมจรรย์ของลูกชายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ได้รังเกียจแต่ว่ามันมีตัวนี้ที่ท่านนะถ้าท่านไม่อยู่ท่านห้ามไม่ท่านจะไม่มีห้ามไม่ไม่ จะห้ามมันไม่อยู่ค่ะมันแรงนะคะท่านถึงบอกว่าห้าร้อยปีหลังจากพระองค์เสด็จดับขันธ์พระนิพพานไปแล้ว ยกเลิกไม่ให้มีภิกษุณีก็เพราะเหตุนี้แหละค่ะเพราะท่านกลัวจะคุมไม่ไหวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะปิ้งกันนะคะ มันบวชก็จริงนะคะแต่มันยังไม่ได้ทำลาย รูปเสียงกลิ่นรสนะคะโผฏฐัพพะแล้วก็อารมณ์ของใจนะคะ เพราะว่าได้แต่รู้หลักให้ไปทำลายแต่ก็ยังไม่ได้ทำลายให้มันสิ้นไปท่านก็รู้ล่วงหน้าหมดรู้หมดที่รู้แจ้งแทงตลอดหมดถึงได้ ไม่ให้มี ภิกษุณีเกิดขึ้นแม้อุบาสกอุบาสิกาก็ให้ห่างสองวาสองเมตรอย่างที่ว่านะคะ ระดับนั่งก็ต้องเป็นชั้น สตรีต้องนั่งอีกระดับชั้นหนึ่งอย่างนี้ค่ะแต่ของพระคุณเจ้าต้องนั่งมีแท่นขึ้นมานั้นแหละค่ะนี่นี่ก็ท่านก็จัดไปหมดแล้วนะคะ แต่ถึงอย่างไร มัน พระคุณเจ้าแต่ละ ขอบวชปุ๊บเป็นลูกเป็นลูกท่านปุ๊บลูกพระศาสนาปุ๊บพูดปุ๊บปุ๊บแล้วนะท่านท่านทั้งหลายตอนนี้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะเออทีนี้เอ่อพอเป็นลูกท่านแล้ว ไม่ใช่ว่าท่านจะไม่จะไม่จะไม่ไอ้กรรมจะไม่ลงโทษความผิดจะไม่ลงโทษนะคะลงโทษค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นลูกพระเจ้าแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ถ้าทำตามแคล้วคลาดปลอดภัยแต่ถ้าไม่ทำตามไม่เลยค่ะ นั่นอย่างที่เรียนนะคะว่ายังยังไม่ได้บอกตรงนี้นะคะว่า พวกเรา มันอยากจะพูดยังไงดีล่ะคะ อนาคตข้างหน้าขอฝากไว้ลูกหลานจะเข้าใจไหมเนาะ ว่าถ้าท่านมีโอกาสวาสนาบารมีพระศาสนาเหลืออีก สองพัน กว่าปี ขอให้ท่านลูกหลาน คืนอิสระ ให้แก่พระศาสนา ได้ไหมคะทำเรื่องขอคืนคืนนี่หมายความว่า ไม่ต้องให้ทางราชการหรือทางบ้านเมืองกฎหมายบ้านเมืองมาลงโทษ พระพระสงฆ์ก็ได้นะคะให้พระสงฆ์ท่านลงโทษเองนะคะ เท่าที่แม่แจ้เคยเห็นก็สาธุมีองค์สมเด็จพระสังฆราชท่านก็เป็นประมุขอยู่แล้วที่จะตัดสินโทษ แทนพระพุทธองค์ ถ้าลูกพระพุทธองค์ทำผิดนะคะ แล้วก็ ก็ยัง ไม่ต้องให้ ประชาชนไม่ใช่ประชาชนค่ะราชการแผ่นดินที่ที่มีอำนาจ เอาพระศาสนามาลงโทษเองอย่างนี้ค่ะ มันเป็นกรรมนะคะ มันเป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าท่านเป็นลูก พระทุกองค์บวชปั๊บเป็นลูกพระพุทธเจ้านะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกสาธุชนคนโลกธรรมดานะคะ พวกบ้านเมืองก็เลยเกิดเหตุเพศภัยนี่แหละค่ะแม่แจ้ก็พูดไม่ได้เต็มปาก ก็ขอความเมตตา ลูกหลานในอนาคต ให้ให้พระศาสนาเป็นอิสระเหมือนเดิม ให้ท่านปกครองกันเองลงโทษกันเองเวลาโทษมีโทษนะคะ เอ่อ ไม่ต้องกฎหมายของบ้านเมืองนะคะ แล้วก็ สำหรับโทษที่ท่านจะช่วยช่วยงาน พระพุทธเจ้านะคะหมายถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนา ท่านก็จัดจัดไว้เหมือนกันค่ะท่านก็ช่วยงานเป็นทาง เป็นทางเหมือนเหมือนกับ สุดยอดของความรอบรู้รู้แจ้งของพระองค์เลยค่ะ ท่านช่วยงานผู้ปกครองสงฆ์เรื่องอะไรรู้ไหมคะ ท่านคาดโทษชนิดมหาโทษไว้เลยค่ะ ท่านเรียกอ่า ปาราชิกสี่นะคะนั่นแหละค่ะเพราะนั้น ปาราชิกสี่นี้ ก็ถ้า ถ้าลูกท่านทำ หมายถึงพระสงฆ์นะคะ ถ้าทำปาราชิกทั้งสี่นี้ขาดจากความเป็นสงฆ์โดยที่ไม่ต้องให้พระองค์ประมุขมาจัดการเลยค่ะเพราะพระองค์ ทรงตัดแล้วคำไหนคำนั้นหนึ่งไม่มีสอง ปาราชิกสี่นี่ก็คงรู้กันนะคะก็คืออันนี้แหละค่ะเสพกามนี่แหละค่ะเสพเมถุนนี่แหละค่ะ แล้วก็อันที่สองก็เอ่อ ฆ่าฆ่าชีวิตมนุษย์ฆ่าชีวิตสัตว์นี่แหละค่ะ เนี่ยขาดขาดจากความเป็นสงฆ์อันที่สามก็คือ ลักขโมยนะคะ เอาเอาเงินที่ แบบขโมยนะคะเกินห้ามาศก ห้ามาศกนี่คงจะหมายถึงห้าสลึงนะคะถ้าหนึ่งบาทก็ยังเป็นอาบัติปัจจกียังพอแก้ไขอยู่มั้งคะนี่แหละค่ะแต่ถ้าเผื่อห้ามาศกคือห้าสลึงขาดจากความเป็นสงฆ์ค่ะและอีกอันหนึ่งก็ อุตระอุตริมนุษยธรรมค่ะพูดในสิ่งที่ไม่มีในตนพูด ในสิ่งที่ไม่ได้เกิดกับตนพูด เพื่อหวังประโยชน์พูดเพื่อยกตนข่มท่านพูดเพื่อนี่แหละค่ะโน้มน้าวพูดเพื่อให้ได้มาซึ่งลาภสักการะอะไรต่างๆนี้แหละค่ะเรียกว่า เอาเป็นว่า ท่านลงโทษแล้วนี่คะท่านตั้งโทษไว้แล้วไม่ใช่ว่าเป็นลูกท่านแล้วจะไม่มีโทษค่ะท่านท่านสั่งโทษไว้แล้วล่ะค่ะถึงจะปกปิดไว้ ทั้งๆที่ทำผิด แต่ว่าก็ปิดไม่ได้นานหรอกค่ะเทวดาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะผู้ที่มีหน้าที่ปกป้องพระพุทธศาสนาใน <coughs> ในภพภูมิแห่งอนัตตาภพภูมิที่มองไม่เห็นด้วยตาเนื้อท่านเห็นค่ะท่านจะจัดการเองค่ะเพราะฉะนั้น ถ้าถ้าถามว่าพูด วันนี้มาพูดเรื่องนี้ล่ะค่ะ เรื่องว่าพระ ทำไมพระดังๆทำไมต้องมาจบสิ้นลงด้วยอย่างนี้ก็ก็ได้เรียนตั้งแต่แรกนะคะว่า มีสองประการเจอเนื้อคู่ก็สู้ไม่ไหวนะคะ <laughs> เลยต้องออกมาเนี่ยอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ เออเล่าให้ฟังอีกทีดีไหมคะวันนี้เออ เมื่อครั้งหลวงปู่มั่นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นนะคะมีพระคุณเจ้าสองรูป ท่านไปส่งน้ำที่แอ่งหินอ่าทีนี้มีสาวดอยไปเก็บ ฝ้ายเก็บอะไรเขานั่นแหละใบใบอะไรนี่แหละค่ะมาผ่านมาเห็นพระคุณเจ้าส่งน้ำอยู่สองรูปแต่ว่าเผอิญพระคุณเจ้าหนึ่งในหนึ่งใน หนึ่งในสอง ก็เจอเนื้อคู่ละสิคะสาวดอยนะคู่ท่านไปเกิดเป็นสาวดอยค่ะสุดท้ายปิ้งเลยค่ะเนี่ยพอปิ้งเป็นไงก็อาบน้ำเสร็จกับ กับที่พัก อ่า ทีนี้จิตนั้นไม่อยู่กับที่พักกับที่ กับอารมณ์กับสวดมนต์ไหว้พระกับ กับจิตของความเป็นสงฆ์และมันอยู่แต่ใบหน้าของอ่าอ่านี่แหละค่ะสาวดอยนั่นแหละค่ะลอยมาชนิดที่ว่า ไม่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกระเจิงเลยค่ะทำทั้งหลายกระเจิงไปหมดไม่มีอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า ไม่รู้ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวลอยแล้วล่ะค่ะ ละเมอไปแล้วล่ะค่ะ แล้วทีนี้สุดท้ายก็เลยต้องหาวิธีหนีนะคะเพื่อนเพื่อนพระด้วยกันช่วยกันหนีหนีให้ไกลนะคะท่านเชื่อไหมคะ หนีให้ไกลขนาดไหน เจ้ากรรมนายเวรมันเก่งค่ะมันให้สาวดอยตามตามค้นหาว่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 าหายไปไหนนะคะ ตามเจอนะคะนี่แหละค่ะ เอาแค่นี้นะคะว่าถ้าเป็นเนื้อคู่มันเป็นแบบนี้แต่ถ้ามารจัดมันก็เป็นแบบนั้นแต่ถ้าเรามีกำลังแห่งแห่งการประพฤติธรรมตาม ย่างก้าวแรกที่บวชเข้ามาดำเนินทางภาวนาเลยดำเนินทางปฏิบัติเลย ดำเนินทางจิตเลย ไม่ไปยุ่งกับก่อกับสร้างกับเงินกับทอง มันจะมันจะชนะมารค่ะ เออวันนี้ก็ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ลูกพระพุทธเจ้า ก็อนุโมทนาบุญพระที่ท่านเกิดเป็นบุรุษเพราะท่านบวชปั๊บท่านก็ได้เป็นลูกพระพุทธเจ้าขอให้ท่านรักษาความเป็นบุรุษแล้วถ้าท่านบวชเข้ามาขอให้ท่านรักษาความเป็นบุตรพระพุทธเจ้าถึงท่านจะไม่ได้เป็นด้วยสายเลือดแต่ก็เป็นด้วยสายธรรมค่ะเอ่อเพราะว่า พระองค์ พระองค์มีพระบารมี มามาอุบัติขึ้นในโลก ครั้งแรกพระองค์ก็เกิดในตระกูล พระราชาพระมหากษัตริย์ใช่ไหมคะท่านถึงเรียกว่าสักยะ สักยะอะไรนี่แหละค่ะ อ่าแล้วก็ พุทธพุทธสักยะนั่นแหละค่ะ เป็นเกี่ยวกับพระพระราชาพระเจ้าแผ่นดินนะคะแล้วก็สุดท้ายพอท่านออกบวชท่านปฏิบัติจนตรัสรู้แจ้งโลกท่านก็เป็นพุทธวงศ์ใช่ไหมคะนั่นน่ะเพราะท่านเป็นพุทธวงศ์ก็ท่านก็ออกจากสักยวงศ์ไปแล้วนะคะ ท่านก็เลยเป็นพุทธวงศ์เลยเป็นว่าแล้วท่านที่มีวาสนาบวช ท่านก็เป็นลูกพุทธวงศ์ เพียงแต่ท่าน ยังดำเนินไปไม่ถึงขั้น ไปเป็นลูกที่บริสุทธิ์ตามท่านเท่านั้นเองวาสนาของบุรุษมีมีมีทุนเดิมก็ขอให้ท่านรักษาทุนเดิมไว้ แล้วก็ดำเนินไป เอาบารมีเอาบุญที่ท่านดำเนินถูกเส้นถูกวิถีถูกทางจนจิตท่านได้ดวงตาเห็นธรรมจนท่านหลุดวิมุตติหลุดพ้นมาช่วยสตรีหน่อยค่ะ เอามามาเมตตาสตรีหน่อยค่ะมาชี้แนะมาบอกทางสตรีหน่อยค่ะขอให้ท่านบวชปั๊บ อย่าอย่าอย่าไปเทศแล้วอย่าไปหาทรัพย์มาสร้างนะคะเดี๋ยวจะไปเจอเนื้อคู่เหมือนพระกาโตะนะคะ เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะแม่แจ้ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับท่านที่ติดตาม นะ แม่แจ้มาตลอด ก็ขออนุโมทนาบุญค่ะสาธุค่ะ